พันราชกุมาร
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวาดรูปนี้กันนะ หนึ่งสองสามไปกัน
เจ้า
อันแรกก็จะเป็นแค่วาดเล่นๆไปก่อนนะ โอเค เริ่มวาดจริงละ
แต่ใจนั้น
นี่
หากามคุณ ที่บ่งบอกถึงธรรมชาติ
เราจะเริ่มวาด
รักษา control กำกับไม่ได้
อันนี้ก็จะ
วิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่ตลอดเวลา
ต้องระบายแบบนี้ง่ายมากเลยอะ
ที่น่าสนใจคือว่า พระเจ้าชาติโตไปถามพระพุทธเจ้า ถามเรื่องว่าที่จะสอดคล้องกับที่ท่านอาจารย์จะได้โยม
เดี๋ยวเรา ใช้ สีทรงผมน่ารักน่ารักหนึ่ง
ถามพระพุทธเจ้าเอาว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้
อันนี้ต้องมีเงานิดหน่อยนะ
อานิสงส์
ไงตรงนี้น่ะ
ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการบวชที่จะสามารถได้ในปัจจุบัน
ต้องมีเงานิดหน่อยรับรองต้องมี
ที่จะเห็นชัดในปัจจุบันที่เป็นประโยชน์เป็นผลประโยชน์ในการบวชมีอะไรบ้าง ของพระพุทธเจ้า ผลประโยชน์ ความสุขที่จะเกิดขึ้นจากการบวชความปลอดโปร่งโล่งเบาที่จะได้จากการบวช พระเจ้าก็ตอบเป็นคำถามที่
โอเค เสร็จแล้ว นี่แหละวิธีการวาดเดี๋ยวไปลองวาดดูกันนะ
การบวชเข้ามาใน
บ๊ายบาย
เจ้า